2 shop ของผมเนี่ยกลายเป็น top 0.1% ใน Etsy Shop ทั่วโลกนะครับผม และผมเชื่อได้เลยว่าวิดีโอนี้จะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเริ่มธุรกิจใน Etsy แล้วก็คนที่ทำธุรกิจใน Etsy แล้วแต่ว่าไม่รู้จะไปยังไงต่อ ถ้าคุณพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกับ Etsy พร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับ Etsy กันก่อน Etsy คืออะไร What is Etsy Etsy นะครับผมคือแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มในที่เนี้ยผมพูดถึงพวก Lazada Shopee บ้านเรานะครับ จริงๆก็อันนี้คือแพลตฟอร์มนะ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลย อันนี้คือแพลตฟอร์ม บางคนอาจจะบอกว่าฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีแพลตฟอร์มคืออะไร ถ้างั้นเราลองดูภาพนี้ อันนี้คือโลกนะครับ world โลกของเรา อันนี้คือ Shopee อันนี้คือ Lazada หน้าที่ของแพลตฟอร์มเขาจะทำการ Marketing ให้คนไทยได้รู้จักเขาใช่ไหมครับ สเกลของเขาคือประเทศไทย อาจจะขยายไปหน่อยหนึ่งเป็นทวีปนะ อาจจะอยู่ในเอเชียนะครับทำ Marketing ให้คนเข้ามารู้จักกับแพลตฟอร์มพวกนี้แล้วก็ดึงพวกentrepreneur ผู้ขายต่างๆเนี่ยเข้ามาขายในแพลตฟอร์มเขา เหมือนกับว่าดึงคนมาทั้งสองฝ่าย ดึงผู้ขายเข้ามา seller ใช่ไหมครับผม seller ให้เข้ามาขายในแพลตฟอร์มเขา แล้วก็ดึงผู้ซื้อเข้ามา buyer จริงๆ ก็ไม่ได้ต่างกับ Shopee Lazada แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคืออะไรหรือครับหน้าที่ของ Etsy เขาจะใหญ่กว่า เขาไม่ได้โฟกัสแค่ประเทศไทย เขาจะโฟกัสไปที่ global มันเป็น global marketplace เขา marketing ไปให้คนทั่วโลกเลย เข้ามารู้จักกับแพลตฟอร์มเขาทั้ง buyer และ seller เลย อันนี้คือหน้าที่ของ Etsy นะครับผม แล้วสิ่งที่มันพิเศษกว่านั้นนะครับผม อะไรรู้ไหมครับ เวลาเราขายสินค้าใน global platform สิ่งที่เราเจอคืออะไรไหมมันมี time zone ถูกไหมครับผม ในโลกเรามี time zone อันนี้อเมริกา คนอเมริกา อันนี้ยุโรป อันนี้เอเชีย เวลาเราหลับนะครับผม แต่ว่าคนอเมริกาตื่นเขาเข้ามาช็อปของของเรา เวลาคนอเมริกาหลับ คนยุโรปตื่นเข้ามาช็อปของของเราใน Etsy มันทำให้เกิดอะไรครับผม มันทำให้เกิด passive income เวลาเราขายสินค้าออกไปทั่วโลกนะ เพราะว่าเราจะได้เงินทั้งเวลาที่เราทั้งหลับและก็ตื่น อันนี้คือข้อดีของการที่เราโฟกัสไปที่ global platform นะครับผม อันนี้แหละคือ key สำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจเข้าไปขายสินค้าในแพลตฟอร์มอย่าง Etsy นะครับผมผมหวังว่าคุณจะเข้าใจแล้วนะว่าแพลตฟอร์มคืออะไร แล้วก็ Etsy คืออะไร สิ่งต่อมานะครับผม อันนี้มาจาก Similar Web นะครับผม สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณดูตรงนี้สำคัญมาก อันนี้คือ total visit ต่อเดือนใน Etsy นะครับผม คนที่เข้ามาช็อปใน Etsy เนี่ยคือประมาณ 360 ล้านกว่าคนต่อเดือน อันนี้คือเยอะมากนะ คนไทยของเราแค่เท่าไหร่เอง 70 ล้านใช่ไหมครับผม ไม่เกิน 70 ล้านคน อันนี้คือคูณไปกี่เท่า และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ Etsy เนี่ยคือ top 5 ใน category e-commerce แล้วคนบอกทำไมฉันไม่ไปขายใน top 1นะทำไมไม่เข้าไปขายแพลตฟอร์มที่เป็น top 1 ไปเลยจะไปอยู่ top 5ทำไม เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรนะครับผม สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นอะไรรู้ไหมครับ Etsy คือ niche market สิ่งที่แพลตฟอร์มอื่นๆเขาทำกันที่เขาขายกันสินค้าที่ขายอยู่ในแพลตฟอร์มอื่น คือมันมีเป็นร้อยถึง เป็นหมื่น category เลย เยอะมาก เยอะมาก เวลามันมี category เยอะ มันทำให้เรามี market share ที่น้อยลง ถูกไหม เพราะว่าเราจะต้องไปหารกันกับ category ที่อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นๆ แต่ว่า Etsy เนี่ยข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมครับ มันเป็นแพลตฟอร์มที่ niche มาก คือ category ที่อยู่ใน Etsy แพลตฟอร์มเนี่ยมีไม่เยอะ มีประมาณหลักสิบเองนะครับผม แล้ว category ใหญ่ๆใน Etsy นะครับผมก็จะมีสินค้าที่เป็นพวก jewelry สินค้าที่เป็นพวกเสื้อผ้า สินค้าที่เป็นพวก home decor สินค้าที่เป็นพวกเกี่ยวกับงาน art แล้วก็ collectible สินค้าที่เกี่ยวกับพวก craft แล้วก็จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับ digital product อันนี้คือ category ใหญ่ ๆ ที่อยู่ใน Etsy นะครับผมจริง ๆ เห็นไหมสินค้าเขามีไม่เยอะเขามี category ไม่เยอะมีแค่ประมาณนี้เอง แต่ว่าผมจะบอกคุณว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เราเข้าไปขายในพวกแพลตฟอร์มพวกนี้เราจะเจอปัญหาพวกอะไรนะครับ อันดับแรกเลยคือ shipping ปัญหาใหญ่หลาย ๆ คนเนี่ยถ้าคุณไปเจอบางคนก็จะสอนให้คุณไปขายสินค้าในต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าปัญหาที่คนไม่คาดคิดก็คือในส่วนของพวกเรื่อง shipping แล้วก็พวก tax นะครับอันนี้คือปัญหาใหญ่มาก เพราะอะไรรู้ไหมการที่เราจะ ship ของจากไทยเนี่ยไปใน global เนี่ยมันมี logistic ที่เข้ามาเกี่ยว มันมาเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีพวก tax ที่เราจะต้องไปเสีย VAT ให้กับประเทศนู้นประเทศนี้เยอะแยะไปหมด อันนี้เป็นเรื่องที่ปวดหัว เวลาผมเริ่มธุรกิจเนี่ยพอผมเจอพวกนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นสิ่งที่ดึงผมอยู่ ถามว่ามันดีไหมจริง ๆ ถ้าเราขายสินค้า ship ออกไปทั่วโลกได้ โดยที่เรามีแบรนด์ของตัวเองจริง มันก็ดีเลยแหละนะถ้าคนรู้จักคุณในรูปแบบ global แต่ว่าวันนี้เราพูดถึงการที่เราอยากจะมาเริ่มธุรกิจนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเริ่มธุรกิจตั้งแต่หลักแสนยัน 10 ล้านร้อยล้านเนี่ยผมคิดว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างความปวดหัวให้กับคุณตรงนั้นนะครับผมจากการชิปปิ้งจากพวกเรื่องภาษี แต่ว่าเราจะมาโฟกัสสินค้า 2 ประเภท อันดับแรกคือดิจิตอล สินค้าดิจิตอลคืออะไรนะครับดิจิตอลก็คือสินค้าประเภทพวก PNG ไฟล์ PNG ไฟล์สินค้าพวก JPEG JPG ไฟล์ PNG ไฟล์คืออะไร JPEG คืออะไร คุณลองนึกถึงพวกลายกราฟิกต่างๆเนี่ย คือหน้าที่ของเราคือเราออกแบบมันออกมานะครับผม แล้วเราอัปโหลดไฟล์ของเรานะครับผมไปที่ Etsy ถูกไหมครับ ดีไซน์ของเราอยู่บนเสื้อแล้วกันนะครับผม ดีไซน์ของเรา อันนี้คือดีไซน์ของเรา อันนี้คือ customer customer อันนี้คือ customer customer เข้ามาเขาบอกฉันอยากได้ไฟล์ตรงนี้ ฉันเข้ามาซื้อกับ Etsy ไฟล์ตัวเนี้ย5เหรียญยกตัวอย่างนะปึ้งสิ่งที่เขาจะได้คืออะไรครับ อันนี้คือ me นะ เป็นคนเป็นดีไซเนอร์ me คือดีไซเนอร์ เวลาคนซื้อจาก Etsy ไปแล้วนะครับ เขาก็จะโหลดไฟล์จาก me ไฟล์ของเราก็จะเข้าไปที่ customer โดยตรง Etsy ก็จะหัก fee อาจจะ fee ของเขาประมาณ 10-15%โดยประมาณนะ ตีไปเลยแล้วกันคุณก็ได้กลับมาประมาณมีค่า ad มีอะไรนิดนึงอาจจะเหลือกลับมา 4 เหรียญ 4 เหรียญเนี่ยก็เข้ามาที่ me เข้ามาที่ฉัน แล้วไฟล์ 1 ไฟล์เนี่ยคุณสามารถขายได้ไปไม่มีจำกัดมันคือ infinity เลย ผลิตงานออกมา 1 ไฟล์ คุณสามารถขายได้เป็น 10 ครั้งเป็น100ครั้ง อันนี้คือ beauty ของสินค้าประเภท digital product นะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับใครที่อยากจะมาเริ่มธุรกิจใน Etsy นะเป็นสินค้าที่เหมาะกับมือใหม่มากๆ เพราะว่ามันต้นทุนค่อนข้างที่จะต่ำนะเราแค่ออกมา ออกแบบงานในรูปแบบไฟล์นะครับผมเป็นงานดิจิตอลพอเราออกแบบมาใช่ไหมเราเอาไปวางโชว์ในสินค้าที่เป็นพวก T-shirt เป็นสินค้าที่เป็นพวก mug นะครับเวลาลูกค้าเขาเข้ามาเห็นงานดีไซน์ตรงนั้นนะเขาอยากจะเอาไปปริ้นใส่เอง หรืออยากจะไปปริ้นขายเขากดซื้อไฟล์ของคุณใน Etsy เขาก็ดาวน์โหลดไฟล์ของคุณไปนะคุณไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เพราะว่าระบบมันจะ run ให้คุณเองเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีสินค้าไงมันไม่มี inventory อันนี้คือรูปแบบของ digital product นะครับสินค้าชิ้นแรกที่ผมอยากจะแนะนำให้คนเข้าไปขายนะไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่มือโปรนะหลายๆคนอาจจะรู้จักแพลตฟอร์ม Etsy ผ่านพวกงาน handmade นะผมเห็นคนไทยหลายๆคนเนี่ย ship งาน handmade จากเมืองไทยเนี่ยส่งไปที่ต่างประเทศ ผมเชื่อว่า 90% นะ 90%ของคนที่ขายพวกเนี้ยไม่ profit เพราะอะไรเขาต้องไปเจอปัญหาพวก shipping เจอปัญหาพวกภาษีต่างๆนะของหายบ้างอะไรบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเจอ ผมเชื่อได้เลยว่า 90%เนี่ยไม่ profit ผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะมาเริ่มทำธุรกิจใน Etsy อาจจะลองเริ่มจากสินค้า digital product ต่อมาสินค้าประเภทที่ 2 ที่ผมอยากจะพาคุณมารู้จักกับมันก็คือ POD จะคล้ายๆกับ Digital Product นะครับผม แต่ว่ามันมีข้อแตกต่างนิดนึง คือ POD เนี่ยมันจะมี Product เข้ามาเกี่ยวด้วย Product ในที่นี้มันจะมีเยอะมากเลย มันจะมีพวกมีตั้งแต่ shirt มีตั้งแต่ mug มีตั้งแต่ wall art shoe รองเท้า มี pants มีกางเกง มีเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างแล้วกัน แต่ว่ามันทำหน้าที่คล้ายๆกัน อันนี้คือ POD POD เนี่ยย่อมาจากผลิตก็ต่อเมื่อคนสั่ง หรือว่า Print on demand นะครับผม print ก็คือผลิตถูกไหมครับผม ผลิตก็ต่อเมื่อคนสั่ง ผลิตก็ต่อเมื่อคนสั่ง ข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันนะครับผมคือเราแน่นอนมันผลิตก็ต่อเมื่อคนสั่งแล้วไม่ต้องสต็อกของนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่าการเปรียบเทียบกันระหว่าง POD กับ Digital Product ฉันควรจะเริ่มแบบไหน POD มันเป็นแบบนี้ตัวเรานะครับผมเราจะเข้าไปเปิดร้านใน Etsy แต่เราจะเชื่อมผ่าน Product Provider นะครับผมก็จะเป็น Product Provider ก็จะมีบริษัทอย่างพวก Printify Printify เนี่ยเขาจะมีพวกสินค้าตรงเนี้ยที่ผมบอกคุณมาทั้งหมดเลย จริงๆ สินค้าเขามีเป็นร้อยเป็นพันชนิดเลยนะ คุณสามารถเข้าไปเลือกสินค้าได้เลย คุณทำหน้าที่เหมือนเดิมคล้ายๆกับสินค้าดิจิตอลคุณดีไซน์มาใช่ไหมครับผม อันนี้คือมีเป็นดีไซเนอร์ มีดีไซน์นี้ออกมาถูกปะเอาดีไซน์ที่คุณวางเนี่ยดีออฟดีไซน์ออกมาเอาไปวางบน mug คุณเอา mug เนี่ยไปวางบน Etsy อันนี้คือ customer เขาเข้ามาเขาเห็น mug เนี่ยอยู่เขากดซื้อปิ้งปิ้ง20 เหรียญ เกิดอะไรขึ้น Etsy ก็จะเป็นระบบแจ้งเตือนมาที่คุณว่ามีคนสั่งซื้อ mug ตัวนี้แล้วนะ 20 เหรียญ คุณก็จะตั้งระบบอัตโนมัติที่คุณแจ้งเข้าไปที่ Print Provider เนี่ยบอกว่าช่วยผลิต mug อันนี้ออกมาให้ฉันหน่อย โดยใช้สินค้าตัวนี้ อันนี้จะเป็นระบบอัตโนมัติ พอผลิตสินค้าเสร็จแล้วจะ Print Provider เนี่ยก็จะ ship ไปที่ customer ให้กับคุณนะพอ ship ไปเรียบร้อย ระบบมันก็จะแจ้งเตือนมาที่ Etsy ว่าเรียบร้อย ship ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสินค้าถึงลูกค้าแล้วอะไรก็ว่าไประบบมันจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือระบบของ Print on Demand บางคนอาจจะคิดว่าแล้วเขาจะได้ของยังไง คุณไม่ได้ซื้อของจะได้ของไง คุณเนี่ยเป็นคนสั่งของแต่ว่าสั่ง 1 ต่อ 1 หมายความว่าเมื่อไหร่ที่คนเข้ามาเห็นงานเนี่ยคุณแล้วเขาชอบเนี่ยเขาสั่งมาใน Etsy คุณค่อยสั่งผลิตเนี่ยแหละคือระบบ Print on Demand เป็นระบบที่ผมคิดว่าเป็นระบบที่อัจฉริยะมาก เพราะอะไรรู้ไหมมันทำให้คนที่เป็นคนที่ทำธุรกิจอย่างเรานะ SME อย่างเงี้ยเราไม่ได้มีงบประมาณเยอะคนที่อยากเริ่มธุรกิจเนี่ยเราอยากจะขายแบรนด์อยากขายสินค้าอะไรพวกนี้แต่ไม่มีทุนไอ้เวลาเรามาทำ Print on demand เนี่ยมันเป็นการสร้างแบรนด์โดยที่คุณไม่ต้องมีทุนมหาศาลแน่นอนต้องมีทุนนิดๆหน่อยๆแหละการเริ่มธุรกิจ แต่ว่าคุณไม่ต้องมีเงินไปเป็นแสนเป็นล้านเพื่อที่ไปสต็อกสินค้ามันตัดตรงนั้นออกไป อันนี้คือธุรกิจ Print on Demand เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูว่าระหว่าง Print on Demand กับ Digital Product เนี่ยฉันควรจะเริ่มสินค้าประเภทไหน ผมเชื่อได้เลยว่าเราก็ตัดปัญหาไปได้แล้วนะครับว่าเราควรจะขายสินค้าอะไรดีใน Etsy อย่างน้อยเราก็ narrow มัน down ลงมาเหลือแค่สินค้า 2 ประเภทคือ Digital Product หรือว่า POD นะครับ คือทั้ง 2 อย่างเนี่ยมันมีข้อดีนะทั้งคู่เลย แล้วก็มีข้อเสียทั้งคู่ ผมจะแบ่งมันเป็น category แบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อันดับแรกเลยมีงบน้อยกว่า 5,000 บาท ผมคิดว่าสินค้าที่เป็น digital product เนี่ยเหมาะกับคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นทุนมันต่ำที่สุด มันแทบไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรมาก แต่ถ้าคุณมีงบมากกว่า 10,000 บาท ผมแนะนำว่าให้คุณเข้าไปเริ่มสินค้า POD คือต้องบอกไว้ก่อนนะ บางอย่างมันมีข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบกัน คือถ้าคุณอยากจะหารายได้เสริมในระยะสั้นนะครับ short term short term ผมคิดว่าอันนี้ดีมากเลย digital product เนี่ยดีมาก แต่ถ้าคุณอยากที่จะหารายได้แบบ long term long term long term ในที่เนี้ยมันอาจจะใช้เวลานานกว่า digital product นะครับ เพราะว่าในการสร้างแบรนด์มันแน่นอนมันใช้เวลานานกว่า แต่ผมคิดว่า long term ในที่เนี้ย POD กินขาดนะครับ แน่นอนเพราะว่า digital product นะมันเราผมคิดว่า short term ในที่เนี้ยผมไม่ได้พูดถึงเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะจริงๆ ผมเองเนี่ยราย digital product 2-3 ล้านของผมเนี่ยมียอดรวมกันมากกว่า 10 ล้านบาทนะครับผม 10M นะ จริง ๆ ยอดขายตรงเนี้ยมากกว่า 10M ส่วนงาน POD แน่นอนคือก็มากกว่านั้นนะผมไม่พูดตัวเลขแล้วกันอ่ะผมมีหลายล้านรวมกัน แต่ว่าเฉพาะงาน digital product คุณอาจจะคิดว่ามันจะทำรายได้ได้จริง ผมทำมากกว่า 10 ล้านบาทนะจากหลายล้านรวมกัน แล้วก็ POD สามารถทำได้มากกว่านั้นอีก แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเลยถ้าคุณมีงบน้อยงบประมาณน้อยเป็นเริ่มจาก digital product ก่อน ถ้าคุณมีงบประมาณเยอะแล้วก็มาเริ่ม POD ทุกอย่างมันมี challenge เหมือนกันหมดนะครับผม digital product challenge ของมันก็คือคู่แข่งอาจจะเข้ามาได้ง่ายนะครับเพราะว่า barrier มันไม่สูง ส่วน POD เข้ามายากหน่อยเพราะมันมีสินค้าเข้ามาเกี่ยวนะแล้วก็ถ้าคุณอยากที่จะเริ่มธุรกิจ digital product หรือว่า POD นะครับผมแนะนำขอโปรโมทนิดนึง ผมมี community ที่เกี่ยวกับ Etsy นะครับผมสอนตั้งแต่การเปิดร้านการสเกลธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ Etsy Digital Product หรือว่า Etsy POD นะครับผมได้รวบรวมไว้หมดนะเนื้อหาตอนนี้น่าจะเป็น100ชั่วโมงนะครับผมอยู่ใน community ของผม คุณสามารถสมัครเข้ามาจอยตรงนี้ได้ คุณจะสามารถเรียนรู้วิธีการหารายได้ ทั้งใน Digital Product และก็ POD เลย แล้วก็ในอนาคตเรามีธุรกิจอื่น ๆ ที่ผมกำลังวางแผนและกำลังทำอยู่ และกำลังจะเอาเข้ามาใน community คนที่อยู่ใน community ของเราก็จะได้เรียนรู้ก่อนคนอื่นนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะทำธุรกิจตรงนี้จริง ๆ ก็แนะนำเข้ามาจอยการทำธุรกิจใน community ของผม ตรงนี้จะช่วยคุณได้แน่นอน ตอนนี้ราคาของเราอยู่ที่ 150 เหรียญต่อเดือนนะครับผมตรงนี้ 150 เหรียญต่อเดือนคุณสามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมแน่นอนว่าทุกอย่างที่อยู่ใน community เนี่ยมาจากประสบการณ์ของผม ถึงกระทั่งโชว์ให้ดูว่า shop ของผมเป็นยังไง ผมทำ marketing ยังไง ไม่ใช่แค่นั้นนะยังในนั้นยังมีมากกว่าคอร์สออนไลน์ปกติ มีทั้งสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จในต่างประเทศ มีทั้ง challenge ต่างๆ ที่จะทำกับนักเรียนเยอะแยะไปหมดเลย ก็คือทุกอย่างจะอยู่ในลิงก์ข้างล่างคุณสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้มาเดี๋ยวเราเข้ามาในเนื้อหาของเราต่อ คุณรู้แล้วนะว่าสินค้าที่คุณจะขายเป็นอะไร digital product หรือ POD คุณไปเลือกเอา ผมจะไม่เลือกให้คุณ ผมบอกแค่ตรงนี้แล้วกัน คุณเอาไปตัดสินใจเอาว่าคุณจะเลือกอะไร ต่อมาถ้าฉันจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ย ฉันจะต้องมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยสิ่งที่คุณจะต้องมี wallet wallet ในที่นี้เอาไว้ทำอะไรครับผม เอาไว้รับเงิน เพราะว่าเวลาเข้าไปขายของในglobal market เนี่ย แบงก์ของเราเนี่ยไม่สามารถรับเงินจากพวกแพลตฟอร์มพวกนี้ได้ มันจะต้องผ่าน wallet wallet ตอนนี้มันมีอยู่ 2 ตัวก็คือ Payoneer and Ping Pong คุณสามารถเข้าไปสมัครใช้งานได้เลย 2 ตัวนี้สำหรับผมผมแนะนำว่า Payoneer นะครับผม เพราะว่าตอนนี้เขาเป็น partner กับ Etsy อยู่ มันทำให้การเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยง่ายที่สุดนะ เพราะว่าเขาเป็น partner อยู่ มันมีระบบ Etsy Payment ก็ไปสมัครใช้งาน Payoneer สำหรับใครที่จะเข้ามาทำธุรกิจ อันนี้คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเลยนะครับ ไปสมัครเจ้าตัวwallet นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ คือ Payoneer หรือว่าปิงปองคุณไปสมัครเข้าใช้งานได้เลย หลังจากที่คุณสมัครเรียบร้อยแล้ว คุณมี Payoneer แล้วใช่ไหมครับผม อันดับที่ 2 คุณมีสินค้าที่คุณจะขายแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Digital or POD คุณเลือกมาแล้วว่าคุณจะขายอะไร อันดับต่อมาคุณต้องไปเปิดร้านใน Etsy คุณไปเปิดร้านใน Etsy ก่อน ตรงนี้สำคัญมาก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมคุณสมัครผ่านลิงก์ผมเนี่ย คุณจะได้ฟรี 40 listing จะอยู่ในด้านล่าง description อันดับที่ 3 หลังจากที่เราเลือกสินค้าแล้วเราจะขายเป็นสินค้าดิจิตอลหรือว่า POD แล้วนะครับ คุณต้องไป register Etsy นะครับ คุณต้องไปมี Etsy Shop พอเรามี Etsy Shop แล้วสิ่งที่จะต้องมีก็คือคุณต้องเตรียมงานไว้เลย 1 ชิ้น 1 item ผมแนะนำว่าสินค้าชิ้นแรกควรจะเป็น digital product ถึงแม้ว่าคุณขาย POD ก็ตามสินค้าชิ้นแรกควรจะเป็น digital product เพราะมันลงงานได้ง่าย แล้วคุณค่อยไปลบงานในที่หลัง ต่อมาสิ่งคุณจะต้องมีก็คือโลโก้แล้วก็มี shop name shop description พอหลังจากตรงนี้แล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำสำคัญมากคือการ research research ในที่นี้คุณต้องดูว่าคุณเลือกสินค้าแล้ว digital product คุณอาจจะเลือกมาเป็น PNG ถูกไหมยกตัวอย่างนะคุณเลือก niche PNG เข้ามา คุณเข้าไปดูคุณ search ไป PNG PNG เนี่ยมันคือชนิดของสินค้านะ มันไม่ใช่ niche คุณต้องไปเลือก niche ดูก่อน คุณไป research ดูว่า niche ไหนที่คุณชอบ niche ไหนที่ความต้องการมันสูงที่คู่แข่งไม่เยอะ ผมจะใช้วิธีนี้ลองเอาเนี้ยไปดูนะผมจะหา LTV LTV คือ lifetime value ก็คือไปดูว่าสินค้าชิ้นเนี้ยทำรายได้ได้เท่าไหร่ ตั้งแต่ที่มัน list มา อาจจะ100เหรียญ1,000 เหรียญหรือยังไงก็แล้วแต่คุณไปดูว่าเท่าไหร่ แล้วคุณต้องมาดูว่า LTL LTL ย่อมาจาก lifetime listing คุณต้องดูด้วยว่าสินค้าชิ้นเนี้ยเขาลงมานานขนาดไหนแล้ว อาจจะ 1 ปีหรือเปล่า 2 ปีหรือเปล่า หรือว่า 1 อาทิตย์ แล้วคุณเอามาหารเอา คุณเอาไอ้เจ้าตัว LTV ใช่ไหมครับผม LTV หารกับ LTL แล้วก็มาดูว่าสินค้าชิ้นนั้นน่าเข้าหรือเปล่า ว่าต่อวันเขาทำยอดได้เท่าไหร่ สินค้าที่น่าเข้านะ อันนี้ก็คือวิธีการสั้นๆนะคุณอาจจะลองดูว่าสินค้าบางตัว สมมติถ้าเป็น digital product สินค้าชิ้นนี้มันทำ revenue ให้เขาวันละ 20 เหรียญ ลองนึกภาพคุณมีคูณไป 10 ชิ้นน่ะคุณก็ได้ 200 เหรียญแล้วนะต่อวัน ถูกไหมลองหาสินค้าประเภทนั้น อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ การ research พอเรา research ได้แล้วนะหน้าที่ต่อมาคือดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว digital product หรือว่า POD คุณต้องดีไซน์คุณต้องดีไซน์มันออกมา ยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณไปเจอ mug ที่มันขายดีใช่ไหมครับคุณจะทำตาม คุณจะทำให้ดีกว่าเขา คุณก็ต้องไปดีไซน์มา คุณอาจจะเป็นดีไซน์ pattern อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมตัวมีต้นไม้มีอะไรก็ว่าไปทำออกมาให้มันเป็นแบบเป็นสไตล์ของคุณให้มันดูดีอ่ะคือคุณต้องไปดีไซน์ทำออกมาให้เวลาดีไซน์ทุกครั้งนะครับผมคุณควรจะดีไซน์ให้ดีกว่าคู่แข่งคุณ competition ของคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่ทำให้ดีกว่าเขา เวลาคุณจะไปดีไซน์งานงานใดงานหนึ่ง แล้วคุณทำได้แย่กว่าเขานะครับโอกาสที่คนจะซื้อของคุณมันก็น้อย ดังนั้นทำสินค้าให้ดีกว่าเขานะ สิ่งที่สำคัญเวลาคนที่เข้ามาทำธุรกิจใน Etsy ผมอยากจะบอกให้คุณโฟกัสไปที่ quality over quantity บางคนคิดว่าฉันจะต้องลงงานเยอะๆ แต่จริงๆสำหรับผมเนี่ยทำธุรกิจตรงนี้มาอย่างที่บอก 7 ปีนะครับ มีช็อปใน Etsy มีตั้งเป็น 10 ช็อปแล้ว แล้วก็ช็อปของผมก็ประสบความสำเร็จกับทุกช็อป ผมโฟกัสที่ quality ตลอดนะ แล้วก็เห็น result ที่มันดีตลอด เพราะว่าเราโฟกัสที่ quality ไม่ได้โฟกัสที่ quantity ดังนั้นเวลาดีไซน์ออกมานะทำให้มันดี เวลาดีไซน์คุณอาจจะฉันไม่เก่งดีไซน์ตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้มันมี AI คุณใช้ AI ได้เลย ใช้ AI ช่วยสร้างงานได้เลยนะ คุณไป search เอาตาม Google YouTube ก็ได้ดูว่า AI ตัวไหนที่เขาสามารถออกแบบงานได้ดีอะไรเงี้ยนะไปลองไล่ดูจริงๆมันมีเยอะแยะนะ แต่ถ้าคุณอยากจะใช้formula ของผม อยากจะทำตามที่ผมทำก็แนะนำว่าเข้ามาจอยในส่วนของ Community เพราะว่าตรงนี้จะสอนหมดเลยวิธีการดีไซน์ผ่าน AI ผ่าน Illustrator ผ่านอะไรพวกนี้ก็จะมีโค้ชที่สอนเกี่ยวกับ AI โดยตรงเนี่ยเข้ามาสอนตรงนี้ด้วยให้ความรู้เกี่ยวกับการดีไซน์ทำดีไซน์แบบไหนทำ mock up แบบไหนที่จะทำให้คนซื้อ ตรงนี้เราก็มี Special Guest เข้ามาให้ความรู้เพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะครับผมหลังจากที่เราดีไซน์แล้วต่อมาเราจะต้องไปสร้าง listing เวลาคุณไปสร้าง listing ใน Etsy นะครับคุณจะต้องโฟกัสไปที่อันดับแรกเลยคือ SEO SEO ย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก Search Engine Optimization นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่า Etsy แพลตฟอร์มต่างๆนะครับเขามีระบบ SEO ของเขาหมด ดังนั้นเวลาเราพูดถึง SEO เราพูดถึง keyword คุณต้องใช้ keyword ที่จะทำยังไงก็ได้ให้คนที่เขาต้องการซื้อสินค้าของคุณ search เข้ามาใน keyword นั้นแล้วมาเจอสินค้าของคุณ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ คุณต้องหา SEO เนี่ยหา keyword พวกนี้ไปใส่ใน title ใน tag ใน description อันนี้คือ key เลยนะ เวลาคุณละสร้าง listing อันดับที่ 2 อันนี้ที่สำคัญมาก ๆ คือ image slash video แต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ให้ความสำคัญตรงนี้ ตรงนี้คือ key เลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่ผมเชื่อได้เลยว่า 60% บวกขึ้นไปเนี่ยเขาดูรูปก่อน เขาดูวิดีโอก่อน ก่อนที่เขาจะตัดสินใจซื้อ คุณต้อง present ออกมาให้ดีที่สุดผ่านรูปผ่านวิดีโอ พอคุณมีตรงนี้แล้ว อันดับต่อมาคือ description description เนี่ยคือที่สุดท้ายที่คุณเขาจะจบตรงนี้ ถ้า description ของคุณอ่านไม่รู้เรื่องยาวไปอะไรไปนึกออกไหมหรือว่าสั้นไปเขาไม่เข้าใจเนี่ยต่อให้รูปของคุณดี SEO ของคุณดี พอมาถึงตรงนี้คุณก็ไม่ได้ convert มันก็ไม่ได้กลายเป็นเงิน มันก็จะทำให้คุณขายไม่ดี คุณอาจจะขายได้ก็ได้ บางคนอาจจะไม่อ่าน description แต่ผมเชื่อว่าคนประมาณ 20%ของคนทั่วไปเนี่ยอ่าน description ดังนั้นนะอย่ามองข้าม 20%ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ทุกอย่างก็อยู่ตรงนี้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการตามหาสินค้าใช่ไหมครับ ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ คุณจะขายเป็นสินค้า digital product หรือว่า POD POD คุณจะเลือกเป็นสินค้าอะไรคุณไปเลือกสิ ต่อมาคุณเข้ามาในตลาด คุณเข้าไปสมัคร Payoneer ในการรับเงิน เลือกสินค้าแล้วคุณไปสมัคร Etsy สมัคร Etsy เสร็จแล้วคุณก็ไป research แล้วคุณก็ไป design design เสร็จแล้วคุณก็ไป listing อันสุดท้ายเกือบลืมแล้วก็ marketing marketing ในที่นี้ผมพูดถึง Etsy ad ลองไป run ad ดู เพราะว่าเขามี ad ให้ run ไปใช้งานมัน บางคนบอกฉันอยากจะประหยัดเงิน โอเคผมเข้าใจนะอยากจะประหยัดเงิน แต่ว่าเวลาคุณทำธุรกิจอะบางครั้งคุณต้องยอมควักเงินออกไปเพื่อให้คนเห็นงานของคุณนะครับ ถ้างานของคุณดีนะ ad มันคือเชื้อเพลิง ถ้างานของคุณดีอ่ะมันเชื้อเพลิงคุณมันเป็นคือไฟติดอยู่แล้วไง มันก็คืออัดเชื้อเพลิงเข้าไป ยิ่งขายดี แต่ว่าถ้างานของคุณมันคือ poop ก้อนขี้ใช่ปะคุณอัด ad เข้าไปอ่ะก้อนขี้เกิดอะไรขึ้นครับใหญ่ขึ้นใช่ไหมก็มันไม่ได้ทำให้เกิด conversion เพราะมันก็เป็นสิ่งที่คนไม่ต้องการ ดังนั้นคุณไป checklist ตรงนี้ให้หมด SEO image description ไป checklist ในส่วนของ design ไป checklist ในส่วนของการ research ไป checklist ในส่วนของการทำพวกเนี้ยโลโก้ shop title shop description ตรงเนี้ยผมเชื่อได้เลยว่า คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใน Etsy เช่นกันนะครับผมก็ขอบคุณมากที่ดูวิดีโอผมจนถึงตอนจบนะครับผมหวังว่าทุกคนจะไปเริ่มทำธุรกิจในนี้นะครับผมอยากจะหนุนใจเลย ถ้าใครที่ยังมีรายได้ไม่ถึงเดือนละ 500,000 บาท Etsy เป็นที่น่าทำมาก เพราะว่าคุณสามารถหารายได้ในแพลตฟอร์มเนี่ยตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนจนหลักล้านต่อเดือนสามารถทำได้มันสามารถทำได้แน่นอน แต่ถ้าคุณมีรายได้เดือนหนึ่งเป็นล้านแล้ว Etsy อาจจะไม่ใช่แพลตฟอร์มที่คุณอยากจะมาทำธุรกิจ คุณอาจจะไปทำที่อื่นน่าจะโอเคกว่า แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้จากผมโดยตรงนะครับผมแนะนำว่าให้เข้ามาจอยในส่วนของ Community นะครับสิ่งที่คุณจะได้ใน Community คุณจะได้ทุกอย่างที่ผมบอกไปวันนี้แบบละเอียดแบบจับมือทำแบบ step by step เลยนะครับทุกขั้นตอนผมจะสอนอยู่ใน Community เนื้อหาใน Community ตอนนี้มีเป็น100ชั่วโมงแล้ว ผมกับทีมเนี่ยได้อัด value เพิ่มเข้าไปให้คนใน Community เรื่อยๆนะครับคุณเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็เวลามีอัปเดตอะไรใหม่ๆ ผมก็จะอัปเดตให้คนใน Community ก่อน ก็ขอบคุณมากครับที่ดูวิดีโอจนถึงตอนจบ ยังไงทำธุรกิจให้สนุกครับผม สวัสดีครับ